ทักทายช่วงบ่ายนะคะทุกคนหลังฝนตกค่ะ สิบสี่นาฬิกานะคะ เกือบสิบห้านาฬิกาแล้วเนาะบ่ายสองกว่าๆค่ะ เกือบบ่ายสามแล้ว หลังฝนตกฝนตกช่วง สิบเอ็ดนาฬิกา มาหาช่วงเที่ยงนี่แหละเนาะ หลายพื้นที่วันนี้ก็น่าจะมีฝนตกกันนะคะ วันนี้เดินลงมาดูท้ายสวนดูค่ะ นู่นกลุ่มฝนนะคะ วันนี้ก็น่าจะตกหลายหลายพื้นที่ เลยทีเดียวนะ ค่ะนู่นนาแปลงนู้นก็น่าจะ ดำนานะคะ ถอนกล้าดำนากันเนาะเพราะว่านี่ก็ใกล้จะใกล้จะสิบห้านาฬิกาใกล้จะบ่ายสามแล้วก็นั่งพักผ่อนกัน วันนี้เดินลงมาดูท้ายสวนค่ะ เก็บยางก้อนถ้วยเสร็จแล้ว มาเก็บยางก้อนถ้วยได้ในช่วงบ่ายๆนี่เองหลังฝนตก เสร็จไปช่วง สิบสี่นาฬิกาเกือบสิบห้านาฬิกานะคะ บ่ายสองเกือบบ่ายสามโมง เกือบบ่ายสามโมงเย็น เนาะแต่ว่าลานยางก็ยังเปิดอยู่นะคะ ก็แอดมิน นำเข้าลานยางไปแล้ว อันนี้เดินลงมาดู ท้ายสวนลงมาดูมาดูนกค่ะ มาดูนกในทุ่งนาแล้วก็ ช่วงนี้หว่านข้าวไปยังไม่ถึงอาทิตย์เลย รู้สึกว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยนะคะ รอดูข้าวก่อน นกก็เยอะด้วย เพราะว่ารอบๆข้างหลายท่านหลายคนหลายท่านก็ ส่วนมากก็จะหว่านข้าวกันไปแล้ว แถวนี้ฝนตกดีมากค่ะ เดือนพฤษภาก็เริ่มหว่านข้าวกันแล้วสำหรับคนที่ ทำนาหว่านเนาะแต่ว่าของแอดมินนี่จะหว่านช้ากว่าเพื่อน เพราะว่าบริเวณพื้นพื้นที่ตรงทำนานี่ก็คือเอาไว้ให้วัวนะคะเล็มหญ้าเนาะ ส่วนนาข้างๆก็หว่านตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วค่ะ เนี่ยอย่างของ เนี่ยค่ะของญาติพี่น้องเนาะที่อยู่ติดๆกันนี่ก็คือ กำลังซ่อมแซมนะคะ บริเวณที่ข้าวไม่เกิดนะคะนู่นอยู่ไกลๆนะคะรีบลับ นะคะ ลงมาซ่อมแซมนาเนาะฝนตกเย็นสบายเลยค่ะ ช่วงค่ำๆ แต่ก่อนก็จะเป็นนาดำนะคะ บริเวณแถวนี้เป็นนาดำหมดเลยนะ ก็ยืนถ่ายอยู่ไกลๆทำคลิปเก็บภาพบรรยากาศอยู่ไกลๆเพราะว่าเพิ่งจะเก็บยางก้อนถ้วยเสร็จเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ ทุกคนให้ดูบรรยากาศในช่วงค่ำด้วย มีเสียงเขียดต่างๆร้องด้วย เมื่อสักครู่นี้ก็รถไถนาเดินตามนะคะ อยู่ฝั่งลำห้วยฝั่งคลองฝั่งโน้นเนาะ น่าจะเริ่มถอนกล้าได้ดำนาปักดำกันแล้วนะคะ ค่ะ มาดูนกเดินลงมาดูนกเพราะว่ามีนกเอี้ยง นกเอี้ยง นกเขามาเป็นกลุ่มเยอะมากๆเลยค่ะ เป็น เป็นร้อยสองร้อยตัวเลยทีเดียวเนาะ ต้องเดินมาดูในแต่ละวันนี้หลายรอบ แล้วก็อาจจะได้มานั่งเฝ้าด้วยนะคะ จนกว่าข้าวจะเกิดนะคะ ทุกคน ถ้าเราหว่านทีหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะเนาะ ถ้าหว่านก็ต้องหว่านให้พร้อมๆกันไล่เลี่ยกันกับเพื่อนๆเขาเวลา เวลานั้น นกเยอะนะคะ นกเยอะ ก็จะได้ดูแล ข้าวของเราไปด้วย ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศรอบค่ำเนาะ เสียงนกต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ